คุณกาลังเบื่อกับปัญหาเหล่านี้อยู่ใช่ไหมล่ะครับสายชาร์จพังง่ายชาร์จแบตในรถเนี่ยก็เต็มชาร์จเสือเกินบางทีเนี่ยก็ไม่เข้าเลยและเวลาเราเลิกใช้แล้วเนี่ยสายเนี่ยเกะกะลกลุงลังเต็มหน้ารถไปหมดไม่สบายหูสบายตาเอาซะเลยและปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับถ้าคุณเลือกใช้แท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือในรถยนต์บิสเทค เพราะว่าของพิเศษนะครับตัวสายของเขาเนี่ยจะหุ้มซิลิโคนคุณภาพสูงนะครับตัวสายเนี่ยไม่หักแน่นอนนะครับผมแล้วก็ยังให้มาทั้งสายไลนิง่งแล้วก็ไทซี <Wow. S 1> หรือว่าใครที่ไม่ได้ใช้สายไลนิง่งแบบไทซีทูไทซีก็มีรองรับเหมือนกันนะครับ <S <S แถมสายของเขาเนี่ยสามารถยืดหดเก็บเองได้ความยาวเนียตั้ง80เซนดูดิแบบนี้สามารถใช้งานได้ทั่วทั้งรถได้แบบสบาย แล้วแทนชาร์จของ v i สเทคเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องการชาร์จช้ามาแบบเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับสามารถรองรับระบบฟาสชร์จที่ให้กําลังไฟสูงสุดถึง100วัตต์และสามารถชาร์จพร้อมกันทีเดียวหลายๆอุปกรณ์ได้ไม่ว่าจะโทรศัพท์2เครื่อง macbook airpods หรืออุปกรณ์อื่นๆก็สามารถชาร์จได้เอาอยู่ได้แบบสบายและตัวนี้ยังมีช่องเสียบเสริมมาให้ถึง2ช่องเป็นช่อง usb type a แล้วก็ type c พูดเลยว่าใครที่มีอุปกรณ์เยอะมีตัวนี้ตัวเดียวคุ้มมาก และยังไม่พอยังมีจอบอกสถานะแบตเตอรี่ของรถเราอีกด้วยว่าแบตของรถเราเนี่ยเหลือกี่โวลต์อันนี้คือดีมากๆและท่านชารช้ต,ตัวนี้สามารถใช้งานได้กับรถทุกรุ่นทุกคันเพราะว่าเขาใช้หัวเสียบแบบช่องจุดบุหรี่ที่เป็นแบบมาตรฐานสากลบอกเลยว่าใช้งานได้กับรถทุกคันแน่นอน <Yeah. S 1> และทาง <Yeah. S 1> ดิสเทคยังรับประกันดูแลสินค้าถึง2ปีเต็มและเขาก็ยังมีทีมงานคอยดูแลซัพพอร์ตให้คำปรึกษาทุกการใช้งานเลยครับผม